รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันศุกร์ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับมวยมาแล้ว รายงานตัวในยามเช้าตรู่วันศุกร์ต้องมีความสุข
ใช่ค่ะ
ชมรายการเราก็มีความสุขด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงแรกค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจ ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานได้เปิดเผยถึงสถานการณ์แนวทางการระบายน้ำออกจากทุ่ง พื้นที่ลุ่มต่ำทั่วประเทศ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนและเร่งสถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ววัน ย้ำมีวิธีแนวทางแก้ไขปัญหาน้ำอย่างแน่นอน โดยกรมชลประทานได้สนับสนุนเครื่องติดตั้งระบายน้ำ พร้อมยังได้วางแผนเก็บกักเป็นน้ำต้นทุน เพื่อให้มีน้ำใช้ในกิจกรรมต่างๆ ต่อการใช้งานได้อย่างเพียงพอตลอดฤดูแล้งนี้ ส่วนในพื้นที่ภาคใต้ ทุกโครงการชลประทานติดตามสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำ โดยใช้ระบบชลประทานในการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด พร้อมประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนเกี่ยวกับการคาดการณ์สถานการณ์น้ำให้ประชาชนทราบล่วงหน้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น
จะเห็นว่าในสองเขื่อนหลัก นะครับในลุ่มน้ำแม่กลองจะมีเพียงพอสำหรับอุปโภคบริโภครักษานิเวศและพืชต่อเนื่องรวมทั้งการปลูกข้าวนาปลัง